อ่ะมาดูมือก่อนค่ะหันหน้ามา
บ่อบรมจักอาทิตย์หนึงเนาะสนอก
คุณครูก่อน หันหน้ามาคุณครูก่อน
สำบายแน่แล้วเนาะก็บอกตามรัฐหั้นนะ
อ่ะ
ให้เด็กหน่อยให้หลายแน่น่ะ
สวัสดีสวัสดี
เอ้ย
คุณครู
นี่เดี๋ยวบางไข่นี่เพิ่นฟัด
พวกหนู
มือสิยาก
ขอลาครู
แม่นลูกหนูคือกันยังว่านั่นนะมือดีมืออั่นดีมือบ่หั่นนะคันแห้งไข่นี่ผู้ใดไปใกล้เพิ่นแห้ง
ส จะนำจากไกลใจ
คือกันอยู่โรงเรียนกับมือง่ายมือยาก หนูเพิ่นว่า
วันจันทร์ค่อยพบกันใหม่
โอ้ยเว้าสุด อันไล่สดขายของนี่หุ่น
ข้าขอกราบ ขอกราบ
สวัสดีค่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิออกหน้ากล้อง
คุณครูด้วยใจ ขอกล่าวคำไว้
เพิ่นสิเว้า ค่ะลูกค้าเพิ่นซื้อหลายว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวยเพิ่นว่าเสียงสองเสียงสามเพิ่นน่ะ
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะมามาก่อน สวัสดีค่ะมามาสวัสดีค่ะมามาสวัสดีค่ะมามาก่อน
เออ
หนูทำไมไม่มา
เอ๊ะค่ะครับบา
ที่นอนด้วยนะคะ
ยวันจันทร์ก็เจอกันนะคะ โอเคไหมคะ
วันจันทร์วันจันทร์
โอเคไหมคะวันจันทร์เจอกันนะคะ
เอาที่นอนก่อน
เอาผมน้องไปไหนแล้วล่ะ
ผมไปใช้แล้วผมอ่ะ
อยู่ในกระเป๋าค่ะ
เอามาใส่ให้คุณครูนะคุณครูอยู่ใส่เอามาใส่ให้กัน
หนูซื้อไปมาว่านี่อันขึ้นไปทั้งเก้าอี้แล้วก็ไปแง่กระจกแล้วก็เฮ็ดจังซี่
เอารองเท้าเอารองเท้า
ผมอ่ะ
พฤหัสศุกร์คุณครูไปอบรมค่ะ
เอ้า
เออไม่เอาออกลูกไม่ออกไปไปไปเอาที่นอนตัวเองที่นอนหนูอยู่ไหนคะรองเท้าอยู่ไหนคะ
จ้า
อยู่ในห้องบอก
เอาไปเอาไปเอาที่นอนเลย
มาที่นอนก่อนลูกมา
ไปเอารองเท้าก่อน
กูน่ะเพิ่นเอาไปไว้ตู้แล้ว
เดี๋ยวที่นอนอันนะ
มาเอารองเท้าเอารองเท้า
เอาใส่รองเท้าด้วย
นายไปเอารองเท้าลูก
วันจันทร์ค่อยเจอกันนะคะ
ใส่รองเท้าด้วยค่ะ
วันจันทร์ค่ะ
ผู้สิไป
เอามาให้แม่ก่อน
คุณครูไปอบรมอยู่
อบรม
เอาใส่รองเท้าก่อน
สามมือค่ะ อบรมวันพุธพฤหัสศุกร์
ที่นอนมาเอามาเอาที่นอนมีสิก
มิว
ยาวเลยแล้วมา
สวัสดีค่ะจ้าไปลูกใจเจอ
สวัสดีค่ะ
ได้แล้วนาย
กันวันจันทร์
ครูด้วยสวัสดีครูด้วยสวัสดีค่ะ
นายสวัสดีครับ ไปลูกไป
ไปไปสวัสดีค่ะคุณครูก่อน
ป้า
คุณครูอยู่ทางนี้ค่ะ
จ้าอยู่ทางนี้ค่ะ
มันไม่ถูกข้างลูกน้ำมนต์เปลี่ยนข้างด้วย
จ้า bye bye
นางลงกลุ่มหญิงแล้ว
ค่ะ
เจอกันนะ
นะ
ได้เจอกันวันจันทร์นะคะ เมื่อเช้าใครร้องไห้คะ ร้องทำไมคะ อันนาร้องทำไมคะ
ทำไมใส่หูเยอะแยะจังเลยแป้งอ่ะ
โอ้ยแล้วหมาม้า
หมามาไม่มา
น้ำมนต์เปลี่ยนข้างหน่อยลูกมันใส่ไม่ถูกข้าง
มายัง
สวัสดีค่ะคุณครูด้วยไหนสวัสดีค่ะก่อนหน่อยอานะอานะ
สวัสดีค่ะก่อนอาณา
มาลงมา โอ้เดี๋ยวเสื้อผ้าเจ้าอยู่ใส่นอน
โบโบเป็นแต่หายจักเม็ดไม่อานาไม่ร้องแล้วนะ
โอเคค่ะ
อ่าโอเค
<laughs> ไป ไปขึ้นเซิร์ฟซาเล้งเรา
บอยหารองเท้าเวลา
เออ นู่นตัวนู้นอยู่ในตะกร้ารถมีอยู่
หารองเท้าลูกก่อน
มาเร็ว มาดิ
สนุกไหมคะ โรงเรียนสนุกไหมคะ สนุกมากไหมคะอานาชอบไหมคะ ชอบมากไหมคะโอ้ยเก่งจังเลยค่ะ โอ้มามาอีหลามาไปลูกบ่ทันมาไปหาคุณครูก่อนเด้อ มันสิหลงเด้อลูกเด้อ
ทำไมไม่มีตาเลยอ่ะ
เออ
ไม่มีตามา
มามาอีหลามาไป
ตามาเลยอ่ะ ตาตาตาไปเลย.